แก๊สโซฮอล์95 แบบธรรมดากับแบบพรีเมียม ราคาต่างกันประมาณ 5 บาท จะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนบน Dyno Test เดี๋ยวคลิปนี้ HobbyBike เรามาทดสอบกันครับ สนับสนุนรายการโดย น้ำมันเครื่อง Enduro ผลิตภัณฑ์โซ่และสเตอร์โอซากิ โมซาเลสซิ่ง สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับ ในคลิปนี้นะครับเรามีหัวข้อนะครับที่จะมาทำการ test ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือเราจะมาทดลองการใช้น้ำมันในส่วนของน้ำมันยอดนิยมนะครับแก๊สโซฮอล์95 ที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะใช้กันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าในหลายๆปั๊มนะครับก็จะมีตัวน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 เนี่ยที่เป็นแบบพรีเมียมที่มีราคาสูงกว่าปกติเนี่ย 5-6 บาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งความแตกต่างของน้ำมันตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัว base ของน้ำมันนะครับก็มีพื้นฐานมาจากตัวแก๊สโซฮอล์95 เนี่ยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขามีการเติมแต่งพวกสารเพิ่มคุณภาพนะครับ หรือว่า additive ของตัว น้ำมันเบนซินเนี่ยเพิ่มเข้าไป ซึ่งไอ้ส่วนต่างตรงนั้นนะครับ ก็เป็นค่าตัวสารเพิ่มคุณภาพที่เขาผสมเข้าไปนั่นแหละ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้นำน้ำมันทั้ง2ชนิดนี้เติมมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 แบบธรรมดา อันนี้ในขวดที่มีปริมาณเยอะกว่านะครับ อันนี้เติมมา 50 บาทเท่ากัน ได้ปริมาณเพิ่มมากกว่าประมาณ 100 ซีซีโดยประมาณนะครับส่วนขวดฝั่งนี้ที่มีโลโก้ HobbyBike เนี่ยจะเป็นน้ำมันตัวพรีเมียมนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้เติมจากปั๊มยี่ห้อเดียวกัน ปั๊มเดียวกันนะครับ แต่ผมจะไม่ได้บอกถึงยี่ห้อปั๊มนะ ก็เอาเป็นว่าพื้นฐานน้ำมันมาจากปั๊มเดียวกันนะครับ น้ำมันทั้ง2ชนิดนี้เนี่ยเป็นเบสแก๊สโซฮอล์95 เหมือนกันทั้งคู่นะครับ สีของน้ำมันเนี่ยก็เป็นสีออกโทนแดงอมน้ำตาลนะครับ หรือเหลืองอมน้ำตาลประมาณนี้ แต่ในฝั่งของตัวพรีเมียมเนี่ยจะดูมีสีที่เข้มกว่าเล็กน้อย ส่วนตัวนี้ก็จะ ใสกว่านิดหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ได้เอามาเทียบกันก็จะแยกไม่ออกครับ มันไม่ได้แบบว่าสีต่างกันแบบชัดเจน คือถ้าเกิดอย่างเป็น แก๊สโซฮอล์91 อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นสีเขียวอะไรใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบสีมันโทนเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าความเข้มเนี่ยมันมีสีที่แตกต่างกันนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันดีกว่านะครับ โดยรถที่ผมนำมาทดสอบในวันนี้นะครับก็เป็น wave125 ตัว All New ปี 23 อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ ที่มีการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ อันนี้มีการใส่แคมแต่งแล้วก็มีท่อแต่งแค่นั้นเองอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับ กล่อง ECU เป็นกล่องเดิม ยังไม่ได้มีการ remap ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับรถเราก็ทำการดูดน้ำมันออกจากรถเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รถไม่มีน้ำมันแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มการ test ทดสอบน้ำมันทั้ง2ตัวกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของการทดสอบแรกนะครับ เราก็จะใช้เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 แบบธรรมดากันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันตัวนี้เข้ากับรถเลย โอเคเติมสักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องดูดออกด้วย จะได้ไม่ต้องดูดออกเยอะนะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเข้าระบบ ให้เคลียร์สายทิ้งทั้งหมดนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้เป็นน้ำมันตัวอื่นอยู่ก็เดี๋ยวเรา วอร์มเครื่องนะครับให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับก็จะ อยู่ที่ประมาณช่วง 95 องศาถึง 100 องศานะครับเราจะวัดด้วยอุณหภูมิช่วงประมาณนี้นะเดี๋ยวผมวอร์มเครื่องให้ได้อุณหภูมิสักพักนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม test กัน ครับตอนนี้อุณหภูมิเราก็ warm อยู่ที่ประมาณ 97 นะครับองศาก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม test กันได้เลยตอนนี้เครื่องยนต์พร้อมแล้ว อันนี้ใน run แรกนะครับได้อยู่ประมาณ10กว่าแรงม้า เดี๋ยวลองอีกสัก 2-3 run นะครับ รอบนี้เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 11 นิดๆนะครับ เดี๋ยวลองอีกรันหนึ่งครับ รอบนี้นะครับ 11.3 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักทีนึงครับเอาให้นิ่งเลย รอบนี้อยู่ 11.5 นะครับ ก็น่าจะเป็น แรงม้าสูงสุดของณตอนนี้ละ ครับก็ ในส่วนของแก๊สโซฮอล์95 แบบธรรมดาครับก็ได้อยู่ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราทำการดูดน้ำมันในรถตอนนี้ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันตัวพรีเมียมเข้าไป ก็เดี๋ยวเราทำการ ปลดสายน้ำมันนะครับของตัวรถออก นี่แล้วเราก็จะต่อสาย เพื่อดูดน้ำมันออกนะครับ ปลดสายปั๊มติ๊กนะครับเดี๋ยวเราต่อแบตตรงเข้าไปเลย ตอนนี้ก็ น้ำมันหมดแล้วนะครับ ในถัง ปั๊มติ๊กทำงานอยู่นะแต่น้ำมันไม่ออกแล้วอันนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ต่อสายระบบเดิมกลับเข้าไปนะครับสายน้ำมัน ก็ต่อกลับที่เดิม แต่น้ำมันยังคงค้างสายอยู่เล็กน้อยนะครับก็เดี๋ยวเรายังไงมันต้องวอร์มเครื่องอยู่แล้วก็เดี๋ยวบิดไล่อะไรก็ เกลี้ยงพอดีก็ต่อไปนะครับเป็นน้ำมันตัวพรีเมียมนะครับอันนี้เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วว่าตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับ เติมเข้าไปที่รถได้เลย โอเคประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรา warm เครื่องให้ได้อุณหภูมินะครับที่เหมาะสมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่ม test กันครับครับตอนนี้อุณหภูมิของเครื่องยนต์ผม warm ไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ 97 องศานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม test กัน ใน run แรกของน้ำมันตัวพรีเมียมครับ ในรันแรกนะครับอยู่ที่ 11.3 กว่า ในรันที่2นะครับ 11.70 นะครับแต่กราฟมีสวิงนิดๆเดี๋ยวเรา test อีกรอบหนึ่ง รันที่3นะครับ 11.80 ก็เดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบกราฟอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟนะครับตัวแรกก่อนเลยในส่วนของแก๊สโซฮอล์แบบปกตินะครับแก๊สโซฮอล์95 ในการทดสอบ ครั้งนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เราวัดได้นะครับณตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 11.51 แรงม้านะครับหน้าตากราฟประมาณนี้ ส่วนน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 แบบพรีเมียม ในครั้งนี้นะครับเรา test ทดสอบกันได้อยู่ที่ 11.8 แรงม้า ก็จะเห็นได้ว่าส่วนต่างเนี่ย ห่างกันอยู่ที่ประมาณ 0.3 แรงม้านะครับก็เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบกราฟดูว่าภาพรวมทั้งกราฟเนี่ยของทั้ง2น้ำมันนะครับในรถคันเดียวกันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันประมาณไหน อันนี้นะครับเส้น หนานะครับทั้งน้ำเงินและแดงเนี่ยเป็นในส่วนของแก๊สโซฮอล์95 แบบพรีเมียมนะครับส่วนเส้นบางทั้งน้ำเงินและแดงเนี่ยก็เป็นในส่วนของแรงม้าแรงบิดของน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 แบบธรรมดา ก็จะเห็นได้ว่า ความต่างเนี่ยก็ มีความแตกต่างกันตั้งแต่ช่วงต้นนะครับในส่วนของรอบเครื่องตั้งแต่ 4,000 กว่ารอบขึ้นมาเนี่ยก็มีความแตกต่างกันชัดเจนช่วงประมาณ 7,000 กว่ารอบขึ้นมาเนี่ยก็มีในส่วนของ ความห่างที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 0.3 ทั้งช่วงนะครับในช่วงหลังจาก 7,000 รอบเป็นต้นไปแต่ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะห่างกันแค่ 0.1 ถึง 0.2 เนี่ยไล่มาเรื่อยๆ จนถึงช่วงพีคของเครื่องนะครับก็มีความห่างกันพอประมาณ ก็ถือว่าน้ำมันทั้ง2ตัวนี้มันมีความแตกต่างกัน ชัดเจนนะครับแต่ว่ามันคุ้มค่ากับที่เรา ต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับเป็นคนตัดสินใจถามว่ามันดีกว่าไหมก็ต้องยอมรับว่ามันดีกว่าใน แง่ของ performance นะครับที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เมื่อเราเติมเข้าไปเนี่ยก็จะส่งผลทำให้อัตราเร่งของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับทำได้ดีขึ้นอัตราการกินน้ำมันนะครับหรือว่าระยะทางที่สามารถทำได้เนี่ยก็แน่นอนว่าทำได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันก็สำหรับคลิปนี้เรามาเทสทดสอบกันให้เพื่อนๆดูนะครับระหว่างน้ำมันแก๊สโซฮอล์95แบบธรรมดากับแก๊สโซฮอล์95แบบพรีเมียมว่ามันมีความแตกต่างกันไหมบน Dyno Test ก็ผลลัพธ์เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าน้ำมันทั้งสองตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ